วันนี้มีเรื่องสุดฮอตศึก ONE ลุมพินี 130 พร้อมเผยผลชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายของนักมวยทุกคู่กันที่นี่ การแข่งขันนี้จัดขึ้นที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมเวลา 19:30 น.และมีผู้ชมทั่วโลกรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ แต่ที่น่าสนใจคือการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำเป็นเรื่องสำคัญอย่างไรกัน มันมีผลต่อการแข่งขันอย่างไร มาดูผลการชั่งน้ำหนักของนักมวยทุกคู่กันเลย ในศึก ONE ลุมพินี 130 นี้มีการชั่งน้ำหนัก และวัดระดับน้ำในร่างกายของนักมวยทุกคู่กันเพื่อความปลอดภัย และความเหมาะสมในการแข่งขันการชั่งน้ำหนักเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันช่วยให้นักมวยอยู่ในรุ่นน้ำหนักที่เหมาะสม และป้องกันไม่ให้มีความเสี่ยงต่อสุขภาพ คู่เอกมวยไทยรุ่น bantamweight 135145 ปอนด์เศร้า นนทชัย จิตรเมืองนนท์ 144.6 ปอนด์ โซเนอร์ เซน 144.2 ปอนด์ คู่รองมวยไทยรุ่น atomweight 105115 ปอนด์เศร้า ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ 115 ปอนด์ สไลด์ทานคีเชน 113.6 ปอนด์ มวยไทยรุ่น bantamweight 135145 ปอนด์เศร้า ลำน้ำโขง vs มวยไทย 139.8 ปอนด์ ชาติมังกรช5พยัคฆ์ 139 ปอนด์ มวยไทยรุ่นอื่นๆ ตีใหญ่ที่เด็ด 99 รุ่นสตรอเวทเศร้า 117.8 ปอนด์ สิงห์ดำกาแฟโฟกัส รุ่นสตรอเวทเศร้า 118 ปอนด์ ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ รุ่น atomweight เศร้า 113 ปอนด์ ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรี รุ่น atomweight เศร้า 114.6 ปอนด์ ยินยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้ทับทิมทอง ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร รุ่นฟลายเวทเศร้า 124 ปอนด์ ฟ้ามงคลสอโชคมีชัย รุ่นฟลายเวทเศร้า 125.2 ปอนด์ ซ่อนรัก แฟร์เท็กซ์ รุ่น bantamweight เศร้า 136.8 ปอนด์ ยามีน พีเคแสนชัย รุ่น bantamweight เศร้า 136.8 ปอนด์ เดชวลิตซิ้วมวยไทย รุ่น bantamweight เศร้า 146 ปอนด์ ยินยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้อีวานบอเดียน แสนศักดิ์ซุปเปอร์เกินจรุนศักดิ์ รุ่น bantamweight เศร้า 143.8 ปอนด์ ลีนุสบิลันเดอร์ รุ่น bantamweight เศร้า 144.8 ปอนด์ ไททัสพรอกเตอร์ รุ่นไลท์เวทเศร้า 168.8 ปอนด์ หลิวฉวน รุ่นไลท์เวทเศร้า 170 ปอนด์ คิกบ็อกซิ่ง เพชรสยามจังหวัดพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ รุ่นสตรอเวทเศร้า 121.6 ปอนด์ ริวกิมัสดะ รุ่นสตรอเวทเศร้า 121.4 ปอนด์ อันฟีลิน รุ่นสตรอเวทเศร้า 124 ปอนด์ โชมะโอกุมุระ รุ่นสตรอเวทเศร้า 123.8 ปอนด์ ข้อควรระวัง การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำเป็นเรื่องสำคัญในการป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพของนักมวย แต่บางครั้งก็อาจเกิดความขัดแย้งหรือความเห็นต่างกัน เช่น กรณีที่นักมวยไม่สามารถทำน้ำหนักตามพิกัดที่กำหนด จะต้องจ่ายค่าชดเชย แต่ก็มีความเห็นต่างๆว่าการชั่งน้ำหนักควรมีความยืดหยุ่น และควรพิจารณาสภาพแวดล้อมหรือปัจจัยอื่นๆ ที่อาจส่งผลต่อน้ำหนักของนักมวย คุณคิดว่าอย่างไร การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในกีฬามวยเป็นเรื่องที่ควรมีมาตรฐานเท่าไหร่ ควรมีการปรับปรุงกฎกติกาใดบ้าง อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนัก